สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าเพชรเขียวหรือลู่จ้นสือนะคะ นี่เลยเห็นไหมสวยมากๆ เหลือ 9 ขีดนะคะ ตอนเก็บมามัน 9.5 อ่ะ เหลือแค่นี้ก็ตามนี้อ่ะ เพราะว่ามันสุกนะคะ มันสุกมันก็จะเบาลง เอากิโลออก นี่เลยนะคะ นี่เลย จะวางก่อนนะคะ <coughs> ตัวนี้เป็นลูกผสมนะคะ ของน้อยหน่าสับปะรด แล้วก็น้อยหน่าต้ามู่นะคะ กินอร่อย กินอร่อย หวาน เคยรีวิวไปนานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอน Facebook ยังเพิ่งเกิดเลยอะนะ มันมีเพี้ยติดนิดๆ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะคะ มีลูกค้าถามซื้อนะ แต่ว่าเปิ้ลไม่ได้ขาย เพราะว่ามันไม่ได้ห่อนะคะ มันไม่ได้ห่อ ก็คือแบบบางทีมันห่อไม่ทัน แล้วกลัวแมลงวันทองนะคะ เดี๋ยวเอาไปก็จะดราม่ากันนะคะ ไม่ขายดีกว่านะคะ ก็มีลูกค้ามาชิมอะไรเงี้ย ดูดิ ลูกมัน ใหญ่มากๆ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ มองมันจะทรงแบบแปลกๆ ทรงสับปะรดอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกันเนาะ <coughs> มา เรามาบิดูข้างในสิว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะคะ เพี้ยเยอะจังเลย ทางไหนดีล่ะ ทางนี้ก็ได้เนาะ โอ้ ไม่เอากว่า เอามีดดีกว่า เหมือนแบบว่ามันสุกห่ามอะ มันสุกห่าม เอามีดน่าจะเหมาะกว่า ตัวเนี้ยกินห่ามๆอร่อย กินสุกก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คือมันสามารถกินได้ทั้งสองอย่างเลย สามารถกินได้ทั้งสองอย่างเลย โอ้ นี่นะคะ หน้าตาจะคล้ายๆน้อยหน่าสับปะรด เอาไงดี คล้ายๆกัน เหมือนมันจะงอมไปแล้วด้วยแหละค่ะ ข้างในมันก็เริ่มแบบสุกๆแล้วนะ นะคะ เป็นช้ำๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเรารู้อยู่ว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้ห่อนะคะ มันห่อไม่ทัน มันห่อไม่ทัน อุ้ยตาย มีดคม <laughs> โอ้ย มีดคมจัง ไม่กล้าฝนด้วยนะคะ ว่าเด็ก กลัวเด็กมาจับนะคะ นี่เลย มา เราไม่รีรอเลยดีกว่า เราชิมกันเลยนะคะ ชิมรสชาติกันเลยดีกว่า นี่นะ มันเยลลี่นิดๆ หวาน ติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือรสเปรี้ยวนะคะ มันต้องมีเปรี้ยวๆนะคะ อร่อย กิ่งพันธุ์ทำเป็นช่วงๆนะคะ คอฝ้ายไม่ควรพลาดเด้อ คนชอบฝ้ายไม่ควรพลาดนะคะ หวาน หอม ถ้าสุกสุกจัดๆอะ กลิ่นคล้ายๆน้อยหน่าออสเตรเลียนะคะ แต่ถ้าสุกขนาดเนี้ย มีกลิ่นสับปะรด มีกลิ่นสับปะรดอ่อนๆนะคะ อร่อย หวานเวอร์เลย หวานเวอร์เลยค่ะ เห็นไหม ดูทางไหนก็น่าอร่อย มันชอบตรงตัวเพชรเขียวเนี่ย เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวตัดนิดนึง ทำให้เวลากินแล้วมันไม่เลี่ยนนะคะ มันไม่เลี่ยน มันกินได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆ เต็มปากเต็มคำ อันนี้แกน วันนี้ลูกค้ามาซื้อต้ามู่ เอาเพชรเขียวให้กิน โอ้โห บอกน้อยหน่าอะไรอร่อยมาก ไม่เคยกินน้อยหน่ารสชาตินี้เลย อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ สายหวาน สายหวานแบบติดเปรี้ยวนิดๆนะคะ ไม่ควรพลาดนะ ควรมีปลูกไว้นะ อร่อย อร่อยมาก นี่นะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวไว้ให้เด็กมาตัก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 ชิมดูนะคะ หวานมาก กินนิดหน่อยก็น่าจะพอแล้วนะ หวานขนาดเนี้ย อันนี้ ฝ้ายสับปะรดนะคะ เดี๋ยวรอสุกก็รีวิว ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกัน รสชาติแบบกลมกล่อมนะคะ กลมกล่อม เดี๋ยวมาผ่าอันนี้ดู อันนี้เก็บไว้โห ในตู้เย็น15วัน20วันแล้วมั้ง15วันแล้วมั้งหลายวันแล้วเนี่ย คือมันอยู่ในตู้เย็นได้นานมากเลยนะพันเนี้ยนะ ไหนๆก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายให้ชมกันไปเลย2-3รายการเนาะ ดูเนื้อดิ ยังคงสภาพเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ขนาดมันอยู่ในตู้เย็นมาแล้วหลายวันมากๆนะ ตัวนี้น้อยหน่าเงาะ โอ้หลายวันมากแล้วดิตั้งแต่ทำรีวิวรอบที่แล้วอะ่ะ มันอยู่ในตู้เย็นได้นานมากตัวเนี้ยนะยิ่งเอาไว้นานๆนะเนื้อยิ่งเหนียวยิ่งนุ่ม ยิ่งหวานแสบไส้ <laughs> หวานมากจริงๆ เปิ้ลเรียกน้อยหน่าเงาะเพราะว่าเนื้อเขาอะเหนียวนุ่มเหมือนเราเวลาเรากินเงาะ วันนั้นลูกค้ามากินลูกค้าก็บอกโอ้โหมีความเป็นเงาะจริงๆอย่างที่บอกเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยแม่ค้าไม่มโนนะคะ ไม่ได้คิดไปเองนะ เรากินหลายคนแล้วอะ ชิมกันหลายๆคนเพื่อนๆทุกคนต่างบอกว่าเออใช่ มัน feel เหมือนกินเงาะเลยนะคะ feel เหมือนกินเงาะเลย <coughs> เสียงยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่เด้อไม่สบายเพิ่งจะหาย แย่เลยเป็นไข้กันทั้งบ้านเลยค่ะเพิ่งจะหายก็เลยแบบว่า อยากรีวิวเนาะเห็นน้อยนามันสุกลูกใหญ่ดีอะไรเงี้ย ดูดิ น่ากินอ่ะ น้อยหน่าเงาะน่ากิน ลูกค้าที่จองไว้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเปิ้ลติดต่ออีกทีนึงนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะคะ ถ้าจองใต้โพสต์อ่ะเปิ้ลทักไปหาทุกคน เวลานั้นเปิ้ลจะเข้าไปดูที่โพสต์แล้วก็จะกดกดกดจิ้มจิ้มทักไปหานะคะ แต่ถ้าจองในแชทอ่ะบางทีมันจะลืมนะคะ แม่ค้าแก่แล้วนะคะ แก่มากเลยนะ ปีนี้จะขี้ลืมมากๆเลยนะ บางคนสั่งมาปุ๊บขอดูรูปต้นพันธุ์อะไรเงี้ย แล้วเปิ้ลก็หายไปอีกประมาณ3วันถึง5วันแล้วก็นึกได้นะคะ แล้วก็จะไปตอบลูกค้า <laughs> ลืมจริงๆนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าซื้อถามทักอะไรมาแล้วไม่ได้ตอบอะไรเงี้ยก็ ทักมาอีกรอบนึงถามอีกก็ได้นะคะ เพราะว่า บางทีเปิ้ลงานเยอะเนาะเปิ้ลก็จะลืมๆอะไรเงี้ย แต่ได้หมดทุกคนแหละค่ะ ไม่ได้อยากไม่แบบว่าอยากขายทุกคนเลย แต่ว่าบางทีด้วยงานอะไรหลายๆอย่างแล้วอ่ะ มันทำให้เราแบบ บางทีเปิดแชทค้างไว้อย่างเงี้ยมีคนโทรมาปุ๊บแล้วคุยโทรศัพท์ไปก็ลืมไปเลยนะคะ <laughs> ยังไงก็ทักท้วงกันเข้ามาได้ค่ะ ไม่ใช่ไม่อยากขายอยากขายให้ทุกคนเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวมาชิมเนื้อหนาเงาะกัน <coughs> หวานมากเลยอะดูแล้วอะหวานเป็นน้ำเชื่อมเลยอะ อืม อืม อือหือเม็ดร่วง อืม อือหือ มีความเหนียว มีความนุ่ม ความหวาน มันเราแบบกินเงาะเข้าไปแล้วดูดน้ำมันอะดูดน้ำมันออกจะหมดแล้วอย่างเงี้ย เนื้อเหนียวเหนียวแบบนั้นเลยค่ะ เหนียวกว่าตัวเนื้อหนาข้างหนังมากเลยนะตัวเนี้ย <laughs> อืม หวาน หวานมาก อืม อือหือ หวานเจี๊ยบ สายหวานไม่ควรพลาดนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะ มันดกมากเลยแหละ มันดกมากๆ บอกเลย กินอร่อยดกมากๆ หวานชื่นใจ ยิ่งแช่ตู้เย็นออกมานะ ผ่ามาได้แบบ ชื่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ อ่ะสำหรับคนที่ชอบน้อยหนาหนังนะ เหนียวเหนียวนุ่มๆ ก็จัดซะเลยนะคะ จะจองในโพสต์นี้ก็ได้นะคะ หรือจะจองในไหนก็ได้ให้เขียนว่าจองไว้อะเดี๋ยวเปิ้ลทักไปหาทุกคนแหละ หวานแสบไส้ <laughs> หวานเจี๊ยบ อืม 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 สงสัยต้องพอแค่ชิ้นนี้นะ ไม่ไหวหวานเกิน อืม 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 โอเค ก็ฝากน้อยหน่านะคะ เพชรเขียวไว้หน่อยนะคะ เผื่ออยากได้ เผื่อลูกค้าติดตามมาจาก YouTube นะคะ ก็ติดตามเปิ้ลได้ที่ช่อง เฟซบุ๊กนะคะ พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ เป็นเฟซส่วนตัวเลย ติดต่อมาได้ ตอนนี้ไลน์เพื่อนเต็มนะคะ ทักไลน์มันอาจจะเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะคะ ก็ให้ทักมาที่เฟซนี่แหละ กดติดตามไว้แล้วก็ส่งข้อความมาได้เลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชม น้อยหน่าเพชรเขียวนะคะ น้อยหน่าเงาะ แล้วก็ ไฟสับปะรด เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะสำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ